นี่เห็ดตัวนี้ ไส้เดือนเยอะแยะเลยครับ ไทบ้านนอกสวัสดีทุกท่านครับผม มื้อนี้เฮากลับมา หา ใส่เบ็ดครับพี่น้อง เป็นทำเลหมองนี้แหละครับ เป็นน้ำล้น น้ำล้นลงแล้วครับ แล้วก็ เขาจะใส่ลงไปข้างล่างนี่ครับข้างใต้นี่ ครับ นี่ครับ พื้นที่บางนี้เขาเคยมาใส่แหละครับ แต่เขาสิมาสับไม้เก่าครับพี่น้อง แล้วก็ เบ็ดเข้ามานี่ นี่ครับ เอามา30 ขั้นครับพี่น้อง เหยื่อห้าก็เป็น เหยื่อใส่เดือนครับ เบ็ดไม้เฮ็ดไม้เลยครับมันนี้ ผลิตไม้ นี่ครับ ครับผมติดตามครับ ไปลุยกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่จากนี้ครับ เริ่มใส่จากนี้ลงไปพูดแล้วครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดให้เรียบร้อยกันนะครับ ว่าเดี๋ยวมันสิค่ำครับพี่น้อง ติดตามครับผม ใส่เบ็ดแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกทีนะครับผมพยายามกลับเนาะครับ ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่เบ็ด ขั้น30หลังครับแล้วก็เบ็ดปลอมเขาอีกประมาณ20หลังครับ เบ็ดขั้นเขาใส่ลงไปข้างล่างนี่ครับ ข้างล่างนี่ครับ ทุกหลังเลยครับทุกขั้นเลย ที่จริงว่าน้ำมันนิ่งๆฝนตกไปไงเขาหนาสิ เขาสิเอาหวกมาใส่ครับพี่น้องแต่ว่า เจ้าของบ้านเขาบ่อยู่ ก็เลยบ่ได้หวกมาใส่ครับก็เลย ขุดไส้เดือนมาใส่ครับพี่น้อง ก็ ที่จริงอยากได้หวกแล้วครับตัวนี้ แต่ก็ว่าไปยังครับไส้เดือนเป็น เหยื่อขอบจักรวาลครับมีรุ่นหลายหลายชนิดครับผมพี่น้อง ครับ ส่วน ข้างบนเนี่ยเขาก็ใส่เบ็ดปลอมครับ เป็นเบ็ดปลอมเป็นน้ำคลองขึ้นมาครับเป็นห้วยครับผม ยาวขึ้นไปพูดแล้วครับ โอ้ไปพูนขึ้นน้ำมันมาจากภูครับผมพี่น้อง คุณครับภู น้ำลงจากภูเขานะครับ ครับ พี่น้องตอนนี้เขาก็ มายามเบ็ดรอบแรกครับพี่น้อง ยามมาได้3-4หลังแล้วครับ มาเบิ้งขั้นนี่ครับหลังนี่ พูดแล้วครับ จม ธรณีอยู่ครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าถือป่ะนี่ ปลาไหลแท้ๆครับดึงเลยนี่ เดี๋ยว ขออนุญาตงมกันด้วยครับพี่น้องว่ามันจะถือป่ะ แป๊บนึงครับ สรุปบ่ถือครับพี่น้อง เศร้าครับ ไปหลังต่อไป ปลาไหลแล้วครับดึงแบบนี้ หลังนี้ผมมีดึงครับ ที่เยื่อรอนทุกหลังเลยครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวหลังใดที่มีดึงมีอาการเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะครับพี่น้อง ครับผม ตอนนี้เขาก็ยามเบ็ด รอบแรกช่วงค่ำๆยามกลับนะครับใส่เรียบร้อยแล้วก็ยามกลับครับ เดี๋ยวปลาบูน้อย2ตัวครับพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ครับ <laughs> ถือปลาบูน้อย2ตัวครับ ครับผมจังใดเดี๋ยว เราก็มาลุ้นตอนช่วง ยามรอบแรกนะครับกินข้าวกินน้ำออกมาพุ่นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปยามรอบแรกกันเนาะครับประมาณ2 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง ติดตามครับผม กินข้าวกินน้ำกันครับผม ไท บ้านนอกสวัสดีตอน มืดๆครับพี่น้อง ตอนนี้เขากลับมายาม เบ็ดรอบสองครับ เอ้ยรอบแรกครับพี่น้อง มา3 ทุ่มกว่าแล้วครับตอนนี้3 ทุ่มครึ่งครับผม ครับ ไปเลยครับลุยเลยครับเพราะว่า ไก่ฝนคือสิตกเนี่ยครับ เขาก็ เหยื่อใส่เดือนนี่ครับพี่น้อง ไปเบิ้งหลังแรกเข้า เป็นจังได มันหมานเด้อ สิมืดแน่เด้อครับเพราะว่า บ่มีไฟสปอตไลท์บ่มีอันไฟเสริมครับพี่น้องใส่ไฟอันหมอแบตเท่านี้ละ ไฟหมอแบตเท่ากะ <laughs> เป็นสีมืดๆครับสีแดง มันก็เลยบ่แจ้งครับ นะครับเบื้องหลังแรกเข้า เดิมบ่ หลังแรกเข้าครับบ่มีอาการครับพี่น้อง เพราะพื้นที่นี่หกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดคลิปไว้ก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่มีมือถือครับ บ่มีอันขากล่อง มันก็เลยแบบยุ่งยากครับ แล้วก็พื้นที่มันนี้ก็เป็นหกครับมื่นครับพื้นที่ลื่นครับ เพราะว่ามันต้องจับสองมือครับ ทางลำบากครับพี่น้องเดี๋ยวหลังใดมันถือเดี๋ยวหลังใดมีอาการเดี๋ยวเข้าคอยเบิ่งกันเนาะครับ ติดตามครับผม พี่น้องครับ หลังนี้มีดึงหลังนี้มีดึง ไปเบิ่งครับถ้าสิอยู่ปะ อู้หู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  เบิ่งดึงครับพี่น้อง เบิ่งเขาดึงเบิ่งเขาดึง ปลายังปลายัง ลุ่นครับพี่น้องลุ่นลุ่น โอ้ ปลายัง อู้หู ปลายังนี่ อุ้ยปลาบูใหญ่ครับพี่น้อง อู้ ปลาบูใหญ่ ปลาด ปลาดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งปลาบูตัวนี้ พูดนะครับ ตัวใหญ่แท้ ตัวเป็นลูกแล้วครับนี่ เบิ่งแขนผม <laughs> ตัวแขนเลยครับ เอาแล้ว มันครับพี่น้อง มันของดีเลยบัดนี้ เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดครับผม พี่น้องครับ โอ้ เขาดูดออก มาเบิ้งเอียงนี่ครับพี่น้องนี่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  นี่ครับ อุ้ยเต่าใหญ่ครับผม ป๊าด ตัวบักใหญ่เลยครับ พูดนะครับพี่น้อง เป็นคือมานั่งยังอยู่สี่ครับพี่น้อง อืด ตัวใหญ่เลยครับ แต่ห้ามบ่เอานะครับ ปล่อยเข้าไปเนาะพี่ ตัวใหญ่เลยครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ยามเบ็ดรอบแรก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยบ่มีโอกาสได้ถ่ายเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันพื้นที่มันรกแห้งครับ หมุนป่าหมุน หญ้าโอ้ย ลำบากครับไม้นี่ ครับไปเบิ่งผลงานเขา ที่ได้ถ่ายคลิปไว้กับมี ตัวเดียวนี่แหละครับปลาบูตัวเดียว <laughs> ที่ได้ถ่ายได้ ถ่ายคลิปได้ครับ นอกนั้นก็มีแต่ปลาน้อยแล้วครับ ไปเบิ่งได้จักตัวครับพี่น้อง เทออกเลยเนาะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าปลามันสิตายเบิดตัวแล้วครับ อันนี้ปลาไหลครับผม ปลาไหลไง กินลึกครับ นี่ครับตัวใหญ่เลย แล้วก็มี ปลาบู ปลาเสี่ยม ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองรู้สึกว่าได้2ตัว ปลาไหลเขาก็ได้2ตัวครับ นี่ อันนี้ใส่น้อย <laughs> นี่ปลาเสี่ยมครับ เสี่ยมได้3ตัว เบิดแล้วครับ เหลือ บักใส่ไงครับ นี่ครับ บักเอฟเลย ปลาบูใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยมาอย่างใดเนี่ย อันนี้ลูกเขาครับลูกมัน นี่ สงสัยเมื่อนำลูกแล้วครับนี่ ผลงานรอบแรกเขาครับพี่น้องได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้9ตัวครับพี่น้อง ก็ได้ท้ายคลิปได้ตัวเดียวนี่แหละครับนอกนั้นก็ตามตายเบิดครับ ตายทุกหลังเลยปลาไหลก็ตายครับ นี่ครับ เหลือปลาบูตัวเดียว <laughs> ได้ซอสเด็ดตัวเดียวนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าเขาพยายามอีกรอบนึงอยู่ ติดตามอีกรอบนึงครับรอบสองครับพี่น้อง อีกรอบเดียวครับกลับบ้านเลยเพราะว่าตอนนี้ก็4 ทุ่ม จะ5 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพักจังหน่อยก่อนครับเมื่อยเมื่อยเมื่อย เสือเปียกเบิดครับพี่น้อง โอ้ยไม้นี่โหดครับ โหดแห้ง ครับผม เดี๋ยวพักจังหน่อยก่อนครับกินน้ำกินท่าก่อน ติดตามครับผม นะครับพี่น้อง มายามเบ็ดรอบแรกเข้าเอ้ยรอบสองเข้าครับพี่น้อง หลังแรกเข้าก็ มีดึงเลยครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าปลายัง โอ้ปลาเสี่ยมครับพี่น้องปลาเสี่ยม นี่ครับ เสี่ยมตัวงามเลยครับ เสี่ยมหน่อยครับ ครับผม ขออนุญาตปลดครับผม รอบสองห้าวครับพี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่งเบ็ดหลังนี่ จมน้ำเลยครับพี่น้อง พูดอ่ะ ไปเบิ่งครับว่าถึกปลายังปลาไหลแล้วครับดึงแบบนี้ รุ่นรุ่นรุ่น โอ้ย อุ้ยน้ำลึกตัวนี้ ถือว่า ดึงเบ็ดขึ้นมาเลยเหรอครับ บ่ถือครับพี่น้อง หลุดครับ ดึงจมเลย ครับผม จะเปลี่ยนแยกกันครับ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้ง ปลายัง มันก็ดึกครับผม ปลายังก็ได้ ดึกครับ ดึงบ่แห้งหรอกครับ อู้ปลาสูด ปลาสาบปลาสูด อู้ ปลาสูด นี่ ตัวงามอยู่ครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ ปลดครับผม ครับผม อันนี้เขาก็ยำรอบสองเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผลงานรอบสองแล้ว <laughs> เดี๋ยว4 ตัวครับ <laughs> สั้นนี่แหละครับ รอบแรกเลยได้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง ก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะครับพี่น้อง ครับ แต่เบ็ดปลอมเขาบ่ได้ยามครับ เบ็ดปลอมมันที่เขาใส่มันหกปวดครับพี่น้อง เขาลงใส่หก ก็เลย ทุลักทุเลครับ ครับผมเก็บกัน พอดีเขาก็ตอนนี้ก็ได้เวลา6 ทุ่มพอดีครับพี่น้อง เขาก็สิกลับบ้านเลยครับ ปลาบูน้อยนี่ที่จริงเขาบ่จักเอานะครับเพราะว่ามันกินลึกแล้วก็มันตายครับ ตายแล้ว นี่ครับพี่น้อง จังไดก็เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงประมาณตอนเช้าครับผม มาเจอกันอีกเทื่อนึงก็มายามตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็6 ทุ่มแล้วครับ มาผู้เดียวได้ครับพี่น้องวันนี้ ไปครับมื้อเช้าเจอกันครับพี่น้อง ติดตามครับผม สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผม ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งเลยครับ ว่าสิหมานบ่ยามเช้าเฮา ติดตามครับ เดี๋ยวให้กู้ เบ็ดขั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเบื้องหลังนี่ครับหลังนี่กับหัวจมครับ เบ็ดปอบเฮา เรื่องว่าสิถึงหยังบ่ หลังนี่ก็ได้ นี่หัวจมยังสิครับ ปลาไหลดึงยังสิ โอ้ถือปลาไหลหน่อยครับ <laughs> เนี่ย ตัวน้อยนิดเดียว <laughs> ซ้ำ4 เดือนเลย <laughs> อ่ะ วางไว้นี่กันครับ ตรงนี้ใส่เบ็ด ปลอมไว้สองหลังครับ ต่อไปเป็นเบ็ดขั้นครับพี่น้อง อ่ะ เงียบ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตยามไปเรื่อยๆกันครับผมพี่น้อง หลังได้ถือค่อยว่ากันนะครับ นะครับพี่น้อง ที่นี่เขาก็มาเบิ้งเบ็ดปลอมเขาครับ หลังจากเขาใส่ เก็บเป็นกู้เบ็ดขั้นเรียบร้อยแล้วครับได้ปลา 3-4 ตัวครับพี่น้องตัวหน่อย เมื่อกี้ ยามเบ็ดปลอมมาหลังนึงแล้วครับ ถือปลา เสียบหน่อยตัวนึงครับ นี่ครับ เสียบหน่อยตัวนึง เห็นที่หลังที่สองครับรู้สึกว่าแบบมันสีจมๆนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตลงไปเบิ้งครับพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวขอว่างโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องเพราะว่า มัน สั้น <laughs> พื้นที่มันสั้นครับเดี๋ยวยานโทรศัพท์ตกครับผม แบบนึงครับผม สรุปคือบ่ถือครับพี่น้อง <laughs> หลุด ไปต่อครับ เบิ่งครับพื้นที่ใส่เบ็ดเข้า โอ้หกแห้ง โอ้หลังนี้ครับ พูดนะ หัวจมครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งอีกครับถือว่าหลังนี่ บ่ถืออีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขนาดหัวจมๆ <laughs> หลุดเบิดครับ เพราะว่า เขามายามเที่ยวเดียวครับต้องเบ็ดปลอมเพราะว่ามันหก ยามเที่ยวเดียว เบื้องหลังนี้ครับอุ้ยหลังนี้ก็หัวจมอีก พูดนะ เอาจังได อ่ะ คือเก่าแล้วครับถือค่อยว่ากัน หลังนี้ถืออยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาตองครับ เก็บครับผม ไปหลังต่อไปครับ ถือปลาตองครับเมื่อกี้เนี่ย เบ็ดปลอมเขาดึงดีครับดึงทุกหลังเลย แต่หลุดเบิด อุ้ยหลังนี้ก็ถือครับพุ่นน่ะ ตองนี้แล้วพุ่นน่ะ เห็นนุ่มเนียมนุ่มเนียมอยู่ปะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ถืออยู่ถืออยู่เห็นโตแล้ว อุ้ยพื้นที่เบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งพุ่น นี่เขาก็ต้องระวังครับ ย่านโทรศัพท์ตกครับ นะครับ ปะตองปะตองครับพี่น้อง เห็นหางริ้วๆพุ่นนะครับ ครับผมเดี๋ยวมันลึกเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผมพี่น้อง นี่ครับ ปลาตองอีกแล้วครับตัวนี้ยังไม่ตายเลยครับเป็นๆเลย กินลึกครับพี่น้องปลาตองเนี่ย เก็บครับ ตอนนี้ได้2 ตัวแล้วครับปลาตอง ไปต่อครับ เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง ทางนี้เป็นไง ทางนี้เงียบครับ ครับไปต่อครับ เดี๋ยวหลังได้ถึกเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับพี่น้องโอ้ยเก็บหมดสัก ติดตามครับผม พี่น้องครับ หลังนี้ถือปลาตองอีกแล้วครับ นะครับเห็นตัวเลยครับพ้นตาย ครับ ปลาตองตัวงามเลยครับ สวยๆ ฝั่งนี้ใส่เบ็ด พร้อมถือตะปะตองเลยครับพี่น้อง กินลึกครับ ทางกับสั้นครับพี่น้อง เดี๋ยวว่างนี้ก่อน อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าถือบ่ถือ ทุลักทุเล ส่งเงียบๆครับหลัง เงียบครับหลังบ่ถือ ไปครับติดตามครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้เขาก็ ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยทั้งเบิดแล้วครับพี่น้อง โอ้เมื่อยครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานตอนเช้าเฮาครับ นี่ครับ <laughs> ผลงานตอนเช้าเฮา สำหรับเบ็ด ขั้นเฮาได้ ปลาบู แล้วก็ปลาเสี่ยม ปลาไหล ได้4 ตัวครับพี่น้อง แล้ววันที่นี่นี่เบ็ดปลอมเฮาครับพี่น้อง ได้ปลาตองครับ โอ้มีตัวสวยเลยครับ แล้วก็มีปลาเสี่ยม ผลมาตัวหนึ่งครับ นี่ครับปลาตองตัวงามเลยครับลาบเหนียว ครับผม ไปใส่นอ
เที่ยงนี้
เออ
ก็คือได้ปลาแหละ
ให้เจ้ามาจะเก็บเห็ดครับเนาะ ครับผม ผลงานเท่ากับ นี่แหละครับ ครับพี่น้องตอนนี้เฮากะ ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องใหม่ไทบ้านนอกเด้อครับพี่น้อง โดนแล้วครับได้ลงคลิปตอนนี้ก็มีโอกาสได้ลงคลิปลงยังแล้วครับ เพราะว่า ว่างงานครับพี่น้อง ช่วงนั้นว่างงานช่วงนั้นติดงานครับก็เลยบ่ได้ค่อยมาใส่เบ็ดมาค่อยได้ลงคลิปครับ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสได้ลงคลิปแล้วครับผม ได้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง กดแชร์ให้แน่เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับ ท้ายก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ครับผมเดี๋ยวขอลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้ครับผมมื้อหน้าเจอกันใหม่ครับมีคลิปดีๆมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ติดตามครับผม ไทบ้านนอกขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ